ก้านแก้วเป็นคนของผม ผมกำลังจะแต่งงานกับเธอและพาเธอกลับเยอรมัน
นี่ คุณรู้ไหมว่าอีนี่ทำงานอะไร
รู้สิครับ ไม่งั้นผมจะมาเจรจาคุณทำไม
ก็นั่นแหละที่ผมหัวเราะคุณคุณเหมือนพวกฝรั่งที่ยุคยุคล่าอาณานิคมเนี่ยซึ่งอยากจะหาเมียเช่าอ่ะ
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนนะ ผมพาเธอไปด้วย
คุณคิดว่ามันคุ้มเหรอฮะ ที่จะได้ตัวอีนี่ไปเนี่ย
คุ้มไม่คุ้มเนี่ย มันอยู่ที่คุณต่างหาก คุณต้องการเท่าไหร่เพื่อให้เธอเป็นอิสระ
สองล้าน
ตกลง
โอเค ดิว ผมถือว่าราคานี้คุณคุ้มแน่นอนแต่ผมอยากจะถามคุณหน่อยว่าคุณเจ้าอินี่ ไปเพื่ออะไรวะ